ความสัมพันธ์ในครอบครัวเราสัมพันธ์กับครอบครัวยังไงครอบครัวคืออะไรนะคะเราจะมารู้กัน นี้นะคะเพื่อนกำลังเข้ามานะคะ ให้เวลาเพื่อนอีกหน่อยนะคะเพราะว่าบางคนนะคะได้ก็มีนะคะเท่าที่สอบถามเมื่อกี้นะคะบางคนหลายคนรู้รหัสเข้ามาแล้วนะคะ วิชานี้นะคะก็เป็นวิชาสุดท้ายใช่ไหมก่อนเรียนจินตะไหมคะ เป็นวิชาที่รีแลกซ์นะ เป็นวิชาที่รีแลกซ์อาจจะมีแบบเนื้อหาอาจจะเป็น PowerPoint และการอธิบายจากครูหรือจะมีการ์ตูนนะคะสื่อถึงเรื่อง ครอบครัวนะคะหรือเรียนเรื่องไหนนะคะครูจะหาเกี่ยวกับการ์ตูนนะคะมาให้ดูนะคะให้เข้าใจง่ายขึ้น เข้าใจมากขึ้นหลังจากที่ครูอธิบายไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูกันเลยนะคะผ่านไปแล้วนะคะ12 นาทีนะคะคำว่าครอบครัวนะคะ ครอบครัว เนี่ย ความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวนะคะ ครอบครัวนะคะ มีหลายรูปแบบนะคะอาจจะมี ครอบครัวใหญ่ ครอบครัว ที่มีขนาดใหญ่ซึ่งมีปู่ย่าตายายอยู่ด้วยกันหรือครอบครัวที่มีขนาดกลาง บางคนนะคะอาจจะอยู่กับปู่กับย่าบางคนนะคะอาจอยู่กับตากับยายหรือครอบครัวบางคนแยกครอบครัวออกไปอยู่กับพ่อกับแม่กับน้องนะคะ อันนี้คือครอบครัว Family นะคะคือครอบครัว คำว่า Family นั่นแหละค่ะคือครอบครัวที่พวกเราเรียนภาษาอังกฤษไปนั่นแหละนะคะ ครอบครัวนะคะหมายถึงบุคคลนะคะตั้งแต่2คนขึ้นไปนะคะที่อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันโดยสมาชิกภายในครอบครัวจะมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิด และมีความผูกพันกันรู้สึกรักกันช่วยเหลือกัน และมีความสัมพันธ์ที่ มีความรัก ต่อกันนะคะคำว่าครอบครัวและที่สำคัญนะคะความสัมพันธ์ที่ดีของสมาชิกในครอบครัวนะคะ จะแสดงออกมาให้เห็นได้จากการปฏิบัตินะคะอย่างเช่น บางคนนะคะเด็กบางคนนะคะนักเรียนบางคนพ่อแม่กลับจากที่ทำงานเราก็เอาน้ำเย็นๆไปให้พ่อกับแม่ดื่ม นี่ก็คือการช่วยเหลือกัน อันง่ายๆนะคะที่เด็กป .2 ป .3 ทำได้นะคะคือ 1ช่วยพ่อแม่ น้ำใส่ตู้เย็นใช่ไหมคะ2กวาดบ้านถูบ้าน หรือ3นะคะเปิดน้ำรดน้ำต้นไม้ อันนี้คือครอบครัวที่มีความสุขและเรา ลด แรงของครอบครัวพ่อกับแม่ ทำหน้าที่หาให้เราเรียนใช่ไหมคะสิ่งที่เราต้องทำคือตั้งใจเรียนและเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อกับแม่นะคะนี่คือความหมายของครอบครัวแล้วไปดูซิว่าครอบครัว แตกลูกแตกหลานยังไงและเราทำไมเรียกปู่ทำไมเรียกย่าทำไม เป็นแบบไหนนะคะ ความหมายของคำว่าครอบครัวมาดูนี่นะคะ The family นะคะคือครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นปู่ย่าตายายตามภาพที่ให้เห็นให้ดูนะคะ พ่อนะคะ ฟังดีๆนะคะ เด็กๆจำดีๆนะคะ ตรงนี้นะคะคำว่าพ่อนะคะ เป็นลูกของปู่กับย่านะคะ แม่นะคะ เป็นลูกของตากับยายนะคะ พี่ชายของพ่อและแม่ เรียกว่าคุณลุงนะคะ พี่สาวของพ่อและแม่เรียกว่าคุณป้า น้องชายและน้องสาวของพ่อเรียกว่าคุณอา น้องชายและน้องสาวของแม่เรียกว่าคุณน้านะคะ ทั้งหมดนี้นะคะจะมีนามเรียกกันมา ตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ ตั้งแต่ปู่ย่าตายาย ตั้งแต่ทวดนะคะ เราก็จะเรียกกันอย่างนี้นะคะ นับญาติกันแบบนี้มานะคะ ต่อไป ทีนี้เราจะปฏิบัติตนให้เป็นเด็กดีของพ่อแม่ของครอบครัวยังไง คือการปฏิบัติตนนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าถึงวันเกิดพ่อกับแม่ แค่เอาของขวัญให้พ่อกับแม่ หรือแค่บอกรักพ่อกับแม่นะคะ คือการปฏิบัติตนของบุตรหรือลูกที่ดีต่อพ่อแม่นะคะ เช่น ความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน อันนี้สำคัญเลยนะคะ แม่เหนื่อยๆนี่กลับจากที่ทำงานนี่ถ้ามีเด็กๆนะคะกรอกน้ำล้างจาน อันไหนที่ทำได้ง่าย ๆนะคะ หรือเอาน้ำให้แม่กับพ่อดื่มนะคะ นี่ก็เป็นการกตัญญูนะคะ และที่สำคัญนะคะ พ่อกับแม่หาเงินใช่ไหมคะ ให้เราเรียนสิ่งที่แม่ตั้งใจสิ่งที่แม่คาดหวังกับเด็กๆ หรือลูกๆทุกคนนะคะ ก็คือให้เด็กๆตั้งใจเรียนนะคะ และเล่าเรียนนะคะ จนเป็นเด็กดีนะคะ และก็ไม่ให้เกิดความเสื่อมเสียแก่วงตระกูลนะคะ คือไม่ทำอะไรที่มันผิดกฎหมายหรือทำสิ่งไม่ดีนะคะ ให้มันเสีย ชื่อเสียงของ วงตระกูลของเรา นะคะ กวาดบ้านเด็กป .3 ต้องทำได้แล้วนะคะ หรือล้างถ้วยล้างจานก็ต้องทำได้แล้วรดน้ำต้นไม้นี่ก็ทำได้แล้วนะคะ เพราะไม่เกินความสามารถของเด็กป .3 นะคะ สิ่งที่ครูพูดไปนะคะ หรืออาจจะพับผ้าเก็บเข้าตู้นะคะ กวาดบ้านถูบ้านล้างผักเวลาแม่ทำกับข้าวไปล้างช่วยแม่นะคะ หรือบางคนนะคะ หรือมีแต่นอนกินอย่างเดียวรอแม่ทำกับข้าวอย่างเดียว อย่างนี้ก็ต้องแบ่งเบาภาระแม่ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะคำว่าครอบครัวนะคะสิ่งที่มีความสุขที่สุดนะคะในครอบครัวหนึ่งละ พร้อมหน้าพร้อมตากันตกตอนเย็นมาเลิกงานหรือแม้แต่ตอนเช้าวันหยุดนะคะเราก็จะมารับ ประทานอาหารร่วมกันกับครอบครัวนะคะ แล้วก็พูดคุยสนทนา เฮฮากันนะคะพูดสารทุกข์สุขดิบบางทีเด็กๆอาจจะเล่าเรื่องอู้ต่างๆให้แม่ฟังอย่างเช่นมาโรงเรียนนะคะเด็กๆก็บอกว่าหนูได้เรียนนั้นนั้นนี่หนูมีความสุขกับสิ่งนี้อาจจะเล่ากันในเวลารับประทานอาหาร นะคะ อันนี้คือครอบครัวที่รับประทานอาหารร่วมกันนะคะ ต่อไปนะคะเวลาว่างนะคะบางทีนะคะก่อนนอนนะคะบางครั้งบางทีพ่อกับแม่นะคะ อ่านหนังสือร่วมกับ
ไอติมจุ่ม
เรียนหรือเล่านิทานให้นักเรียนฟังก่อนนอนนะคะโดยเฉพาะน้องๆนะคะที่แบบบางคนชอบคนละอย่างกันชอบการ์ตูนที่ตลกเฮฮาบางคน ชอบการ์ตูนที่แบบว่า เป็นการ์ตูนผีเป็นการ์ตูนต่างๆนะคะอยากฟังนิทานจากพ่อจากแม่บางทีมาอ่านหนังสือไม่ใช่ให้พ่อกับแม่มาเล่าให้ฟังอย่างเดียวเรามีอะไรก็เล่าให้แม่ฟังแล้วก็อ่านหนังสือให้แม่ฟังก็ได้นะคะเป็นกิจกรรมก่อนนอนนะคะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวนะคะ
ไอติมจุ่ม
ไม่ได้เลยนะคะขาดไม่ได้คือการออกกำลังกายร่วมกันนะคะ อาจจะเป็นการวิ่งบางคนอาจจะตีแบดบางคนอาจจะไปปั่นจักรยานเล่นนะคะเพราะว่ากีฬาหรือการออกกำลังกายนะคะแปลได้หลายอย่างนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะช่วงโควิดอาจจะออกไปสวนสาธารณะไม่ได้นะคะแต่ใช้บ้านพื้นที่บ้านหรือในห้องของเรานะคะเพื่อเป็น พื้นที่ในการออกกำลังกายอย่างเช่นคุณครูนะคะคุณครูก็ออกอยู่ในห้องนะคะครูไปวิ่งไม่ได้นะคะตอนนี้ออกไปวิ่งสวนสาธารณะไม่ได้นะคะเพราะกลัวโควิดนะคะ ก็วิ่ง อยู่กับที่อยู่ในห้องหรืออาจจะซิทอัพดันพื้นอยู่ในห้องนะคะฟังเพลงถูบ้านกวาดบ้านนี่ก็เป็นการออกกำลังกายนะคะการออกกำลังกายมีหลายอย่างหรือแม้แต่ดึงสายยางไปรดน้ำต้นไม้นะคะก็เป็นการออกกำลังกายเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปสิ่งสุดท้ายนี้ทุกๆคนชอบคุณครูก็ชอบเหมือนกันนะคะ ถ้าหมดโควิดก็ สบายเลยนะคะได้ออกไปเที่ยวนะคะบางคนอาจจะไปเที่ยวตามห้างบางคนอาจจะไปเที่ยวตามทะเล บางคนอาจจะเป็นภูเขาที่เป็นธรรมชาติไปแบบครอบครัวนะคะไปปิกนิกไปปาร์ตี้ไปปิ้งย่างกันนะคะอันนี้คือครอบครัว การท่องเที่ยวนะคะส่วนมากทุกคนจะ นิยมไปตอนวันหยุดใช่ไหมคะวันหยุดยาววันหยุด3 วัน 4 วันเดี๋ยวนี้ยังไปไม่ได้นะคะงดเที่ยวก่อนนะคะหลังจากหมดโควิดนะคะทุกคนอาจจะได้ไปเที่ยวกับพ่อกับแม่หรือบางคนนะคะเสาร์อาทิตย์พ่อกับแม่ว่างจากงานนะคะพาไปเที่ยวห้างพาไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ไปเดินช้อปปิ้งนะคะบางคนอาจจะไปเที่ยวทะเลไปนั่งกินอะไรตามธรรมชาติอย่างนี้นะคะอันนี้คือการท่องเที่ยวแบบครอบครัว ทีนี้ มีใครสงสัยเกี่ยวกับครอบครัวไหมคะมีใครเคยช่วยผู้ปกครองไหมแบบว่าถึงบ้านแล้วกรอกน้ำรอพ่อกับแม่มีไหมคะ
ผมครับ
เก่งมาก มีไหมแม่เหนื่อยๆมาเห็นแม่ขับรถเข้ามาในบ้านแล้วเทน้ำใส่แก้วไปให้แม่กินมีไหมคะ มีไหม
มี
ต้องทำนะคะคำแค่ไม่ใช่แค่ว่าบอกรักแม่อย่างเดียวนะคะความกตัญญูทำได้หลายอย่างนะคะการช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อกับแม่นะคะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญครูจะให้ดูวิดีโอนี้ก่อนทำใบงานนะคะวิดีโอนี้เขาสื่อถึง สุขบัญญัติ10 ประการนะคะแล้วก็เป็นครอบครัวอบอุ่นเขาทำอะไรบ้างไปดูการ์ตูนนี้กันนะคะ
ตอนครอบครัวอบอุ่น ต้นกล้าวันนี้ไม่ออกไปเล่นกับเพื่อนๆเหรอ
ไม่ละวันนี้ฉันไม่ว่าง
ไม่ว่างแล้วนี่กำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
นี่ไง การ์ดวันเกิดของคุณแม่
โอ้โห สวยจังเลย นี่ถ้าคุณแม่เห็นต้องดีใจแน่ๆเลย
คุณแม่จะได้รู้ไง ว่าฉันรักคุณแม่มากมาก แต่ฉันก็รู้สึกว่าแค่ทำการ์ดวันเกิดให้คุณแม่มันยังน้อยเกินไปนะ มันน่าจะมีอะไรที่พิเศษมากกว่านี้นายว่าไหม
จริงแล้วการที่เราจะแสดงความรักให้กับคนในครอบครัวเราสามารถแสดงได้ทุกวัน ไม่ต้องแสดงเฉพาะวันพิเศษเท่านั้น แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องให้สิ่งของเสมอไปนะ
เอา แล้วคุณแม่จะรู้ได้ยังไงว่าฉันน่ะรักคุณแม่มากแค่ไหน
การแสดงความรักความห่วงใยคนในครอบครัวทำได้ตลอดเวลา แค่นายเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่หรือเห็นท่านทำอะไรก็เข้าไปช่วยแค่นี้ก็แสดงให้เห็นว่านายน่ะรักคุณพ่อคุณแม่มากแล้วล่ะ
อ้าวต้นกล้า วันนี้ไม่ออกไปเล่นเหรอลูก
นะ แปลกจังเลยอ่ะ ไม่ละครับ ว่าแต่คุณพ่อคุณแม่กำลังทำอะไรอยู่ล่ะครับ อ๋อ พ่อกับแม่กำลังช่วยกันปลูกผักสวนครัวอยู่นะจ๊ะ โอ้โห ทำไมเยอะจังเลยครับ ลูกเขียวสดน่าทานจังเลย ผักสดๆพวกเนี้ยนะ เราปลูกเองตามธรรมชาติ ไม่ใส่ยาฆ่าแมลง ผักจะดูสดใหม่ สามารถเก็บได้นาน รสชาติก็อร่อยอีกด้วย แล้วเราจะกินหมดเหรอครับ
หมดล้อ เราก็เอาไปให้เพื่อนบ้าน หรือต้นกล้าจะเอาไปฝากเพื่อนๆก็ได้นะ
ถ้าอย่างนั้น ผมขอช่วยปลูกผักด้วยคนนะครับ
ได้สิ
แม่ครับ สุขสันต์วันเกิดครับ โอ้ยสวยจังจ้ะขอบใจมากนะลูก
ช่วงตอบสนุกกับสุขบัญญัติ เราควรทำอย่างไรในการสร้างครอบครัวให้อบอุ่น 1. ต่างคนต่างอยู่จะได้ไม่ทะเลาะกัน 2. ใส่ใจสมาชิกในครอบครัว พูดคุย และมีกิจกรรมร่วมกัน คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ใส่ใจสมาชิกในครอบครัว พูดคุย และมีกิจกรรมร่วมกัน
สุขบัญญัติ10 ประการ สุขบัญญัติ10 ประการ ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาด เราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่งล้างมือก็เรื่องใหญ่ จะกินอะไรต้องสะอาด
ไม่หวานไม่มัน
เหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าทีบุหรี่ก็โนลูกเดียว อีกการพนันสำคัญต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยว มีเพียงใจเดียวให้กับแฟน ละหมาดมันออกกำลังกาย up and down จิตร่าเริงจำใสน่าชม ทุ่มแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคมให้โลกลือครอบครัวคนไทย สุขบัญญัติ10 ประการสุขบัญญัติ10 ประการ ดูแลเอาใจใส่กายใจให้สะอาดเราควรจำจดไว้ในใจ แปรงฟันอีกเรื่องหนึ่งล้างมือก็เรื่องใหญ่ จะกินอะไรต้องสะอาด ไม่หวานไม่มันเหล้าเบียร์ของเมาไม่เอาไม่เข้าทีบุหรี่ก็โนลูกเดียว อีกการพนันสำคัญต่อหลีกไปใจไม่ขอเกี่ยว มีเพียงใจเดียวให้กับแฟนอย่าประมาทมันออกกำลังกาย up and down จิตร่าเริงจำใจน่าชม ทุ่มแรงช่วยกันสร้างสรรค์สังคมให้โลกลือครอบครัวคนไทย สุขบัญญัติ10 ประการสุขบัญญัติ10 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 ประการ
เป็นยังไงบ้างคะ ทีนี้นะคะคำว่าครอบครัวนะคะ ก็คือทำกิจกรรมร่วมกันนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การ ทำงานบ้าน หรือแม้แต่การรดน้ำต้นไม้ก็เป็นกิจกรรมร่วมกันนะคะ ทีนี้นะคะให้เด็กๆนะคะ เอาใบงานขึ้นมานะคะ มาทำใบงานกันนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ใบงานของเรานะคะ จะเป็นลักษณะนี้ แชร์ใบงานก่อนนะคะ นี่ คำสั่งในใบงานเขาบอกว่า ให้นักเรียนวาดภาพพร้อมระบายสีครอบครัวของตนเอง แล้วบันทึกข้อมูลต่อไปนี้ มันมีอยู่3ข้อเห็นไหมคะ อันแรกนะคะ เด็กๆ ครอบครัวเด็กๆ อยู่กันกี่คนในบ้านเด็กๆนะคะ เด็กๆก็วาดลงไปนะคะ
ครูครับผมทำแล้วครับ
อยากทำแล้วไม่เป็นไรอย่าเพิ่งออกไปนะบางคนยังไม่ทำนะคะ กรณีบ้านของครูนะคะมี6คนนะคะ สมมติว่ามีพ่อแม่ลูก วาดพ่อลงไปนะคะ แล้วแต่จินตนาการของเด็กๆนะคะ ให้สวยงามเลยนะคะ นี่ครูเอาเมาส์วาดนะคะนี่มันอาจจะไม่สวยนะคะยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ เด็กๆอาจจะวาดสวยกว่านี้นะคะ พ่อแม่แล้วก็ลูกนะคะ สมมตินะคะ ต่อไปอาจจะมีน้องของเรานะคะหรืออันนี้อาจจะเป็นตัวเรานะคะ แล้วก็จะเป็นน้องนะคะ น้องอาจจะอยู่อนุบาลนะคะอาจจะอยู่กัน4 คนนะคะ ก็จะมีพ่อนะคะ แม่ ตัวเอง ในครอบครัวคุณครูนะเด็กๆอาจจะมีถึง6 คนนะคะ น้องนะคะ มานี้ แล้วก็ข้อหนึ่งก็ถามว่าสมาชิกในครอบครัวของนักเรียนมีทั้งหมดกี่คน นะคะเด็กๆก็ใส่ตามสมาชิกในครอบครัวของเด็กๆ ขออนุญาต เนี่ย
คุณครูครับผมยังไม่มีใบงานครับ
ใส่สมุดเลยครับมีสมุดไหม
มีครับ
ว่าใส่สมุดเลย
ผมก็ไม่มีใบงานครับ
ใส่สมุดเลยครับ
ไม่มีใบงานค่ะ
นั่นแหละค่ะใส่สมุดเลยนะครับ ใครที่ไม่มีใบงานให้ใส่สมุดเลยแล้วส่งนะคะ อันนี้นะคะคือครอบครัวของคุณครูนะคะมีพ่อแม่ลูกเด็กๆก็วาดรูปให้สวยงามนะคะจะตกแต่งยังไงก็ได้นะคะให้สวย
โอเคครับ
ทีนี้นะคะมาดูข้างล่างอันนี้เด็กๆวาดได้อยู่แล้วแหละครูเชื่อว่าเด็กๆป .3/2 3/3 วาดรูปสวยนะคะ นี้มาดูอันนี้นะคะข้างล่างที่มี3ข้อนี้นะคะ ก็ถามว่าในข้อที่1นะคะ ข้อ1สมาชิกในครอบครัวของนักเรียนมีทั้งหมดกี่คนของครูมี4คนครูก็จะตอบว่า4คนนะคะ ข้อ2นะคะสมาชิกในครอบครัวนักเรียนมีใครบ้าง ของครูก็มีพ่อ ก็ใส่ไปนะคะแม่ ตัวเอง และน้องนะคะครูมี4คนแค่นี้นะคะ บางคนอาจจะอยู่6คนมีปู่ย่าตายายก็ใส่ออกไปนะคะ3นะคะนักเรียนชอบทำกิจกรรมอะไรกับครอบครัวมากที่สุด ส่วนครูนะคะครูชอบ รดน้ำต้นไม้ กับพ่อนะคะ เด็กๆอาจจะไปออกกำลังกายหรือเด็กๆอาจจะ ไป ชอบไปเล่นกีฬากับพ่อ หรือชอบไป กรอกน้ำช่วยแม่ชอบทำกับข้าวกับแม่นะคะอันนี้ก็แล้วแต่เด็กๆนะคะแต่ครูชอบรดน้ำต้นไม้นะคะ